สวัสดีครับ วันนี้ผมโนนุชิตจาก KinKaew9shop จะมารีวิว Hello Watch Ultra 2 นะครับ เป็นสมาร์ทวอทช์ตัวใหม่ที่เพิ่งเข้ามาแล้วก็จะนำมารีวิวให้เพื่อนๆได้ดู จะเป็นยังไงนั้นเดี๋ยวไปฟังกันเลยครับ ขอสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ อันนี้จะเป็น Ultra เขาเรียกว่า <laughs> เป็นรุ่นที่มี body แบบ Ultra นะครับ ก็คือกำลังที่เป็นที่นิยมอยู่ก็คือ 49 มม นะครับ แล้วตัว body เนี่ยรุ่นนี้สวยมากๆเลยนะครับ แล้วก็เป็นตัวใหม่เลยนะครับเพิ่งเข้ามานะ เราก็แบบว่าอยากเอามาอวดให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ ว่าตัวนี้เนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับ เพราะว่าเท่าที่ผมลองใช้มาเนี่ยผมรู้สึกประทับใจนะใน body และก็ซอฟต์แวร์ต่างๆที่พัฒนาขึ้นมานะครับ ตัวนี้จะมีจุดเด่นยังไงบ้างนะ เดี๋ยวเราจะมาเล่าให้ฟังเลยนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ เรามาแกะกล่องกันเลยนะครับ กล่องเนี่ยจะมีเป็นกล่องเหลี่ยมๆแบบนี้นะครับ เรียบๆเลยเรียบๆเป็นแบนๆแบบนี้นะครับ แกะกล่องออกมานะครับ เราจะเจอกับอะไรบ้างนะครับ ก็จะมีคู่มือการใช้งานนะครับ ก็ตัวนี้ก็จะเป็นที่เก็บสายชาร์จ แล้วก็สายนะครับ คู่มือก็ไม่มีอะไรนะครับ บางๆ แค่นี้เองก็แนะนำแอป แนะนำปุ่มต่างๆนะ ง่ายๆนะครับ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นกล่องที่เรียกว่าเอาไว้ลองเฉยๆนะครับกันชาร์จ อันนี้ผมได้แกะอันนี้ออกมาแล้วนะ ฟิล์มที่อยู่หน้าปัดนะครับ ก็เลยจะมีฟิล์มนิดนึง สายเป็น UT นะครับ เป็นสายแบบ UT นะครับ ตัวนี้นำสายสีส้มให้เพื่อนได้ดูนะ สายนี้ยังไม่ได้แกะใช้เลยนะครับ เดี๋ยวจะใส่ให้ดู เป็นแล้วก็สายชาร์จนะครับ สายชาร์จเป็น wireless charge แล้วนะครับ ตัวนี้เป็น wire ก็สะดวกสบายนะ ตามสมัยนิยมนะครับ เป็น wireless charge ตัวเรือนก็เป็นอลูมิเนียมนะครับ แบบนี้สวยๆเลยนะครับ ยังไม่ได้แกะซีลนะ เดี๋ยวดูข้างในมีอะไรหรือเปล่า ข้างในไม่มีอะไรละนะครับ ก็จะมีประมาณนี้นะครับ ขออนุญาตเก็บไปก่อน เรามาแกะซีลกันดีกว่านะครับ แกะซีลกันออกมานะครับ ก็แกะพลาสติกเลยนะครับ จริงๆผมได้แกะไปแล้วแหละนะครับทำเป็นแบบว่าแกะนะ แต่ว่าอันเนี้ยยังไม่ได้แกะจริงนะ อันอยู่ข้างหลังเนี่ยเดี๋ยวผมแกะออกเลยนะครับ เพื่อให้เพื่อนๆดูความสวยงามของเขานะครับ เพื่อนๆจะสังเกตว่าตัวเนี้ยนะครับ ก็จะมีตรงนี้นะ นี่เซ็นเซอร์รับอุณหภูมินะครับ ตัวเนี้ยจะเป็นเหล็กนะครับ แล้วก็ตัวเซ็นเซอร์ต่างๆนะครับ ดูแบบดูพรีเมียมมากเลยนะ เพื่อนๆดูใกล้ๆนะครับ มีเซ็นเซอร์วัดอุณหภูมินะครับ แล้วก็มีเซ็นเซอร์วัด heart rate อะไรต่างๆเนี่ย เซ็นเซอร์เขาค่อนข้างดีนะ ข้างหลังเนี่ยผมคิดว่าเป็นเซรามิกนะครับ ตัวนี้มันไม่ค่อยเหมือนพลาสติกนะ มันจะดูแข็งแรงกว่า body เนี่ยสวยมากๆเลยนะครับ ปุ่มกดอะไรต่างๆเนี่ยสวยมากๆเลยนะครับ ดูดีนะ เป็นงานที่ดูประณีตนะครับ ดูสวย ตัดขอบเนี่ยสวยนะครับ มีความละเอียดในการตัดขอบเพื่อนๆดู ไม่ใช่ว่าขอบตรงขึ้นมานะครับ ก็จะมีตัดขอบอยู่นิดนึง วัสดุเป็นอลูมิเนียมนะครับ หน้าจอ 2.2 นิ้ว เดี๋ยวเราจะเปิดกันเลย Hello นะครับ ก็คือ Hello Watch นะครับ ที่ผมบอกไปนะครับ เป็น Hello Watch Ultra นะครับ เวอร์ชัน2 เวอร์ชัน2 นั่นเองนะครับ ตัวนี้เป็นตัวใหม่นะครับ เพิ่งออกมาเนี่ย <laughs> ผมเพิ่งได้สินค้าเนี่ยประมาณอาทิตย์เดียวเองนะครับ ก็เลยรีบมารีวิวให้เพื่อนๆดูนะ ชิป ขออนุญาตแกะ เดี๋ยวจะใส่สายให้ดูด้วยนะครับเดี๋ยวจะใส่สายให้ดูด้วยใส่สายเนี่ยจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูนะครับว่าใส่แล้วจะสวยแค่ไหนนะครับ ใส่สายนะครับเดี๋ยวใส่สายให้ดูนะครับ ใส่สายเนี่ยผมสอนไปทุกวิดีโอนะวิดีโอนี้ผมจะไม่สอนนะครับวิธีการใส่สายเนาะ มันไม่ยากนะครับก็คือให้ตัวดำๆเนี่ยอยู่ข้างบนแล้วก็เลื่อนสไลด์เข้าไปนะครับเขาก็จะล็อกเพราะว่ารุ่นนี้มีที่ล็อกสายนะครับเพื่อนๆดูตรงนี้ เนี่ย จะมีปุ่มล็อกสายตรงนี้นะครับทั้งสองด้านเลยนะครับแล้วก็เขาเรียกว่าเวลาใส่เนี่ยก็จะแน่นดีนะครับตัวสาย UT เนี่ย feeling ความรู้สึกเป็นไงนะครับก็ มันเป็นซิลิโคนนะมันก็จะนิ่มๆนะครับตัวเนี้ยมันก็จะเหมือนสายซิลิโคนทั่วไปนะครับการดีไซน์ของเขาเนี่ยก็จะ เขาเรียกว่าเป็นตามยุคตามสมัยเนาะก็สวยขึ้นมานะครับกว่าสายซิลิโคนนิดนึงเวลาใส่ก็ใส่เหมือนสายนาฬิกาทั่วไปแต่ถามผมว่าผมชอบสายซิลิโคนธรรมดามากกว่าเพราะเวลาใส่สายเงี้ย สายซิลิโคนใส่ง่ายนะครับแต่ตัวเนี้ยมันก็จะใส่ยากนิดนึงตัวนี้ขยับได้ด้วยนะ นี่ แกะมานะครับเนี่ยผมไปใส่ทำไมก็ไม่รู้ <laughs> อ่ะ ออกมานะครับเราก็เลื่อนไปตามที่เราต้องการนะครับเลื่อนไปสักล็อกหนึ่งเพื่อให้สายมันเนี่ยพอดีนะครับแล้วก็เวลาจับก็จะถนัดมืออย่างนี้นะครับ ใส่ป้ายนะครับเสร็จเรียบร้อยอ่ะโอเคเรามาพูดกันถึงตัวเรือนกันดีกว่านะครับทีนี้ตัวเรือนเนี่ยเจ้าตัว body ของเขาเนี่ยอยู่ที่ขนาด 49 มิลลิเมตรนะครับซึ่งดูเพื่อนๆดูสวยมากๆเลยนะครับหน้าปัดอยู่ที่ 2.02 นิ้วคือหน้าปัดประมาณ 2 นิ้วนิดๆบวกขึ้นไปนิดๆนะครับปุ่มกดอะไรต่างๆเม็ดมะยมเนี่ยหมุนได้จริงปุ่ม home ใช้ได้จริงแล้วก็ปุ่มสีส้มเนี่ยใช้ได้จริงมีฟังก์ชันนะครับตรงนี้จะเป็นรูลำโพงนะครับจะมีรูไมค์ตรงนี้นะครับ2จุดตรงนี้จะมีไมค์2จุดจุดเด่นของเขาคือจะสามารถอัดเสียงได้ด้วยนะครับตัวเนี้ย สามารถอัดเสียงได้ด้วยนะครับแล้วก็ เขาเรียกว่า sync ขึ้นไปที่แอปได้นะครับเราก็สามารถไปฟังหรือว่าไปดูเสียงไปฟังเสียงที่เราอัดได้จากที่แอปที่ sync ขึ้นไปนะครับเท่าที่ผมได้ลองใช้งานมานะครับเนี่ยเพื่อนๆนะครับหน้าปัดเขาเนี่ยสีสันเนี่ยสดใสมากๆเลยนะครับหน้าปัด 2.2 นิ้วสีสันสดใสมากๆเลยนะครับเวลาที่เราเปลี่ยนหน้าปัดเนี่ยหน้าปัดไหนที่เขาเปลี่ยนเองได้เนี่ยเขากดได้แบบนี้นะครับ เนี่ยเราก็เปลี่ยนสีได้นะครับอันนี้หน้าปัดที่ผมเลือกขึ้นมาเป็นแบบเข็มนะครับเข็มเหมือนอนาล็อกเลย สวยๆแบบนี้เลยนะครับ หน้าจอเนี่ยคมชัดมากๆนะครับหน้าจอคมชัดมากๆแต่ยังไม่ใช่ OLED นะครับเป็นหน้าจอ IPS ธรรมดานะครับ แต่ว่าสีสันความละเอียดอะไรต่างๆเนี่ยชัดมากๆนะครับเนี่ย เรากดเปลี่ยนสีได้ เพื่อนๆสามารถกดเปลี่ยนสีได้นะครับ เนี่ยตอนนี้ก็กดได้นะครับ เนี่ยมีหลายสีให้เราเลือกนะครับ สวยมากๆเนี่ยผมตั้งพักหน้าจอไว้เร็วสักนิดหนึ่งเนี่ย กดเปลี่ยนหน้าปัดได้เนี่ย เปลี่ยนสีไปเรื่อยๆนะครับกดย้ำย้ำย้ำเปลี่ยนสีไปเรื่อยๆเนี่ยเพื่อนๆก็จะดูว่ามันจะมีให้เลือกเยอะมากๆเลยนะครับหมายถึงว่าหน้าปัดนะครับ ในการเปลี่ยนสีอะไรต่างๆนะเนี่ยอันนี้เปลี่ยนไม่ได้ มันก็จะมีอันที่เปลี่ยนได้อันเปลี่ยนไม่ได้นะครับ ทีนี้เท่าที่ผมใช้งานมาเนี่ยจุดเด่นของเขาก็คือ1เลยนะครับสามารถวัดอุณหภูมิได้ มีแจ้งเตือนขึ้นมานะอันนี้คือแจ้งเตือนอื่นๆนะครับเขาจะขึ้นมาเป็นรูปไอคอนอะไรต่างๆนะครับแจ้งเตือนขึ้นมาเวลาที่มีแจ้งเตือนขึ้นมาเนี่ยเขาก็จะมีสัญลักษณ์แดงๆตรงนี้อยู่ตรงนี้ อยู่มุมจอตรงนี้นะครับเลื่อนหน้าปัดจากบนลงล่างเนี่ยเป็นแจ้งเตือนต่างๆนะครับเนี่ย เขาจะแจ้งเตือนอะไรต่างๆในมือถือผมเนี่ยมาหมดเลยนะ เพราะว่าเขามีตั้ง ให้มาได้ทั้งหมดนะครับแล้วก็ ปัดจากซ้ายไปขวาเนี่ยก็จะเป็นเมนูคีย์ลัดต่างๆผมได้ซิงก์กับมือถือแล้วสังเกตเพื่อนๆดูว่า อุณหภูมิอะไรต่างๆเนี่ยมาเปิดได้นะครับ แล้วก็มีสามารถตั้งนาฬิกาปลุกได้จากคีย์ลัดนะครับแล้วก็เป็นแอปที่ใช้งานบ่อยอยู่ตรงนี้นะครับ มีเวลาบอกนะครับเลื่อนจากล่างขึ้นบนเนี่ยก็จะเป็นฟังก์ชันการใช้งานต่างๆนะครับที่เป็นเหมือนเขาเรียกว่า เมนูลัดต่างๆนะครับตัวนี้ก็ดูโหมดประหยัดมีถ้าโหมดประหยัดพลังงานนี่เรากดไปนะครับเนี่ยเขาก็จะประหยัดพลังงานให้แล้วก็จะหน้าจอก็จะขึ้นแค่นี้เองนะครับเป็นเขียวๆแค่นี้เองแสดงแค่นี้แล้วก็เดี๋ยวผมจะเข้าไปที่เมนูเพื่อนๆสังเกตดูนะ นี่ สวยมากๆนะครับแอนิเมชันเข้าไปที่เมนู เขาก็จะแบบบรื้อออกมาเป็นแบบ มันจะเหมือนซูมๆอะ ฟึบหมุนเข้ามานะครับแล้วก็ zoom in zoom out ได้นะครับนี่ เมนูสวยมากเมนูเนี่ยเลือกได้2แบบนะครับเรามาเลือกตรงนี้นะครับผมไปกดเปิดโหมดพลังงานอีก โอเค กดค้างเขาก็จะออก บลูทูธ เปิดบลูทูธไว้นะครับในการเชื่อมต่อนะครับเผื่อเราจะใช้งานต่างๆโหมดอะไรต่างๆนะครับสามารถปรับแสงหน้าจอได้จากตรงนี้หน้าจอเนี่ยสว่างมากๆนะครับผมเร่งให้สุดเลยแล้วกันเพื่อนๆจะได้เห็นนะครับแต่ว่าถ้าเราใช้หน้าจอที่มีความสว่างมากๆเนี่ยมันก็จะเปลืองแบตขึ้นไปนิดนึงนะครับมีโหมดล็อกด้วยเนี่ยสมมุติเปิดรหัสผ่านนะครับเราก็ตั้งไว้ผมตั้ง1 2 3 4แล้วผมก็กดโอเคไป1 2 3 4กดโอเคไปตอนนี้รหัสผ่านผมก็ออนแล้วนะครับเขาก็จะบอกว่าต้องใส่รหัสผ่าน1 2 3 4ตรงนี้ต้องจำให้ได้นะครับ เดี๋ยวผมปิดไว้ก่อน โอเค โหมด 24 ชั่วโมง 12 ชั่วโมงนะครับ ตัวนี้เวลาหน้าจอสว่างเนี่ยเราจะให้กี่วิ 10 วิ 30 วิ 60 วิ หรือว่าแสดงตลอดเวลาก็ทำได้นะครับ ทีนี้ถ้าแสดงตลอดเวลาเนี่ยเพื่อนๆก็ต้องเข้าใจว่าเขาก็จะกินแบตมากเลยนะครับ แป๊บเดียวแบตเราก็จะหมดเพราะว่าหน้าจอเนี่ยจะเป็นส่วนที่กินแบตที่สุดนะครับ อันนี้ผมตั้งไว้ที่ 30 วิแล้วกันกลางๆนะครับ Do not disturb Do not disturb ก็คือห้ามรบกวนนั่นเอง เมนูบลูทูธพูดไปแล้ว โหมดประหยัดพูดไปแล้ว ตัวนี้มีอัดเสียงได้ด้วยนะครับ ตัวนี้สามารถอัดเสียงได้ เราสามารถกดอัดเสียงแล้วก็ทดสอบเสียง เข้าไปที่ไอ้เนี่ยนี่ได้นะครับ อย่างเช่นผมอัดไว้แล้วนะครับเนี่ย
ทดสอบอัดเสียง 1 2 3 4 ทดสอบอัดเสียง นี่คือเสียงการทดสอบอัดเสียง 1 2 3 4
อันนี้ก็คือเสียงของผมเองที่ทดสอบอัดเข้าไปนะครับ แล้วก็เขาก็จะไปโชว์ในแอปด้วยนะครับ มีโหมดไฟฉายก็คือให้หน้าจอสว่างนั่นแหละ แล้วก็ อันนี้ก็คือค้นหามือถือ เพื่อนๆจะสังเกตว่ามือถือผมจะดัง ในเมนูจากล่างขึ้นบนมีประมาณนี้ จากซ้ายไปขวามี Data Data ก็คือเวลาที่เราออกกำลังกายนะเขาก็จะโชว์อะไรอย่างเงี้ยนะครับ อันนี้คือการเต้นของหัวใจเลื่อนไปเรื่อยๆ สภาพอากาศ การนอนก็ต้องใส่นอนนะครับ ควบคุมเพลงตัวนี้สามารถควบคุมเพลงได้ ผมจะเล่าควบคุมเพลงนิดนึงนะครับนาฬิการุ่นก่อนๆที่ใช้งานมานะครับ จุดเด่นของเขา จุดที่สังเกตของเขาคือการควบคุมเพลงเนี่ยเขาจะควบคุมเพลงแต่ว่าให้เสียงเนี่ยมาดังที่ตัว นาฬิกาเนาะแต่ทีเนี้ยเจ้าตัวเนี้ยสามารถ เลือกได้เลยว่าให้ดังที่นาฬิกา ดังที่มือถือหรือดังที่หูฟังบลูทูธได้ด้วยนะครับ แต่หูฟังบลูทูธเนี่ยผมยังไม่ได้ test เนาะผม test กับเจ้าตัว ให้ดังที่มือถือแล้วก็ให้ดังที่ตัวนี้นะครับ ก็สามารถทำได้นะครับ เดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูเสียง อันนี้ก็คือ การออกกำลังกายอะไรต่างๆนะครับ มีให้เลือกด้วยนะ ออกซิเจนในเลือด โหมดมีโหมดประจำเดือนด้วยนะครับ แต่นี้ผมไม่รู้ว่าไปกำหนดค่ารอบเดือนตรงไหนนะ แต่ว่ามีให้นะ แต่ผมยังหาจุดที่แบบว่ากำหนดรอบเดือนยังไม่ได้นะครับ ซึ่งวันนี้เขาก็จะวงไว้เป็นวันอาทิตย์นะ แต่ว่า ผมยังหาจุดที่ไปตั้งให้รอบเดือน ให้ mark รอบเดือนไม่ได้นะครับ อันนี้ยังไม่รู้เนาะ เลื่อนหน้าปัดจากซ้ายไปขวามีประมาณนี้ เราเข้ามาที่เมนูนะครับ เมนูก็จะสวยๆแบบนี้นะครับผมลืมโชว์ไปเรามาดูการชาร์จกันดีกว่านะครับ การชาร์จเนี่ยเขาจะชาร์จไร้สายนะครับ โดยที่ตัวชาร์จเนี่ยจะเป็นแท่นชาร์จแบบนี้นะครับ แล้วก็แท่นชาร์จเนี่ยนะครับ อันนี้ผมไม่ได้ลอกนี่ออกมานะ ก็แท่นชาร์จเนี่ยเป็นชาร์จ wireless นะครับ ชาร์จเข้าไปแบบนี้นะครับ เขาก็จะมีสถานะชาร์จขึ้นมาเป็นรูปนาฬิกานะครับ แล้วก็ถ้าเราคว่ำไว้แบบนี้ เขาก็จะเป็นนาฬิกาหัวเตียง สังเกตว่าเขาจะปรับแสงให้นะ เขาจะ drop แสงลงมาเลยนะครับ เวลาที่เราชาร์จกลางคืนเนี่ยก็จะไม่แสบตาด้วยครับ แต่ถ้าเราหงายขึ้นมาเนี่ยเขาก็จะเดี๋ยวเราเสียบชาร์จเข้าไปเนี่ยเขาก็จะแสดงสถานะชาร์จใหม่นะครับ อันนี้อยู่ในภาพพักหน้าจอเนาะ เดี๋ยวผมชาร์จใหม่ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวถ้าเราคว่ำเนี่ยเขาก็จะ drop แสงลงมาให้แบบนี้นะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นจุดเด่นอีกอย่างหนึ่งเลยนะครับ พอเราชาร์จแบตเตอรี่เสร็จแล้วนะครับทีเนี้ยเจ้าตัวนาฬิกาเนี่ยการใช้งานทั่วไปเนี่ยถ้า เราเปิดโหมดที่เป็นเขาเรียกว่าโหมดพักหน้าจอไว้เนี่ยให้เขาแสดงพักหน้าจอตลอดเวลาเนี่ย เขาจะกินแบตนะครับอันนี้ จะอยู่ได้ประมาณวันหนึ่งเท่าที่ผมใช้งานมานะหรือถ้าใช้หนักกว่านั้นก็จะลดลงไปเพราะว่าตัวที่กินแบตที่สุดก็คือหน้าจอนะครับใครที่เปิดโหมดพักหน้าจอไว้ ก็จะกินแบตมากกว่าปกติไอ้โหมดเนี้ยนะครับเขาก็จะกินแบตมากกว่าปกติเป็นเรื่องธรรมดาเพราะว่ามันมีการใช้หน้าจอนะครับแต่เขาจะไม่ได้ใช้ทั้งหมดนะเขาใช้แค่บางส่วนนะครับมันก็เลยยังกินแบตเตอรี่แล้วก็การทำงานของเขาก็ยังทำงานอยู่ครับเวลาที่แจ้งเตือนเข้ามาเนี่ยเขาก็จะเข้ามาลักษณะนี้นะครับเขาจะไม่ได้เข้ามาทั้งหมดหน้าจอนะเหมือนรุ่น Hw8 Max นะครับเขาก็จะเข้ามาแค่แบบข้างบนนะครับแล้วก็มีจุดแดงๆขึ้นให้โชว์ด้วยเท่าที่ผมสังเกตดูนะครับสระอะไรต่างๆเนี่ยสวยนะครับแต่ว่าจะให้ฟอนต์มันใหญ่กว่านี้ทำไม่ได้นะครับมันก็จะฟอนต์ประมาณนี้นะครับสามารถลบออกได้นะครับก็กดลบทั้งหมดเนี่ยเราก็ลบออกได้ฟอนต์ไม่ลอยแล้วก็เป็นไอคอนแบบนี้ไอคอนแบบนี้เพื่อนๆอย่าคิดว่าเป็นลายนะก็คือเป็นแจ้งเตือนนั่นแหละทุกแอปเลยไอคอนจะเป็นแบบเดียวกันครับพอเราเชื่อมต่อแล้วนะครับเนี่ยเพื่อนๆดูตรงนี้นะกล้องมันอาจจะไม่เห็นนะครับเดี๋ยวขอขยับนิดนึง ทีเนี้ยหน้าปัด แบบนี้เพื่อนๆเลื่อนดูได้ มันจะมีให้เลือกเยอะมากๆทั้งนี้เนี่ยเราสามารถอัพไปได้แค่10แบบนะครับเราต้องมาลบออกสักอันหนึ่งแล้วค่อยอัพใหม่ ประมาณนี้นะครับอันนี้ก็คือ9นะแล้วก็บวก1บวก1ก็คือ พวกที่เรา edit ขึ้นไปนะครับมันก็จะเป็น10แบบพอดีสมมุติผมจะเอาสักอันหนึงนะ เดี๋ยวเอานี้ดีกว่า เอา just do it อะไรอย่างเงี้ยครับกด install เข้าไปนะครับเขาก็จะมาบอกว่าให้เราเนี่ยลบตัวที่มีอยู่ออกไปแต่ตัวหลักเนี่ยลบไม่ได้นะเราต้องลบตัวที่เราไม่ต้องการออกไปนะสมมุติผมอยากลบตัวนี้แล้วกันลบตัวนี้เสร็จพอลบเสร็จเขาก็จะให้อัพได้พอเราอัพเข้าไปเนี่ยนะครับเพื่อนๆสังเกตดูเนี่ยเขาจะ เนี่ยเด้งขึ้นมานะครับทั้งนี้เวลาอัพหน้าปัดเนี่ยต้องให้นาฬิกากับเจ้าตัวมือถือเนี่ยอยู่ใกล้ๆกันนะครับแล้วก็แบตเตอรี่เนี่ยควรที่จะมี ควรจะมีแบตเกิน 50% ขึ้นไปถึงจะควรอัพนะครับเพราะว่าการแบบว่าเวลาที่ แบตหมด เวลาแบตหมดอะไรเงี้ยเครื่องจะได้ไม่แฮงนะเพราะว่าอยู่ดีๆเราอัพขึ้นไปแล้วแบตหมดอะไรเงี้ยนะครับกันไว้นะครับประมาณนี้พออัพเสร็จเขาก็จะประมาณนี้เราสามารถ delete ได้ด้วยครับจากในแอปเวลาที่เจ้าตัวเนี้ยนะครับถ้าเราเชื่อมต่อ Watch Call อยู่ตอนนี้ผมยังไม่ได้เชื่อมนะเราต้องเชื่อมก่อนนะครับก็คือเราเชื่อมต่อแอปแล้วก็เปิดบลูทูธตรงนี้นะครับทีเนี้ยเขาก็จะเชื่อมต่อ Watch Call หรือว่าการโทรเนี่ยเข้ามาที่มือถือของเราเรียบร้อยนะครับเราไม่ต้องไปเชื่อมบลูทูธตรงๆนะครับเราแค่เพียงเชื่อมแอปนะตัวนี้ข้อดีของเขามากๆเลยก็คือเชื่อมแอปธรรมดาเนี่ยให้ device เนี่ย connect กันแบบนี้นะครับ Sync กันเรียบร้อย ตอนนี้แบตเตอรี่อยู่ที่ 24% นะ ผมก็ sync ไปนะครับ ทีนี้เราก็มีแจ้งเตือนนะ เขาก็เตือนมานะครับ เราก็ให้เปิดแจ้งเตือนต่างๆได้ มี SMS EQQ WeChat Facebook WhatsApp นะครับ Twitter Skype Line อะไรต่างๆ Instagram นะครับ แต่ว่าก็จะมี Other ให้ด้วย Other เนี่ยก็คือแอปอื่นๆนะที่ไม่ใช่อยู่ใน list นี้นะครับเขาก็จะขึ้นมาให้หมดเลยนะครับ พวก Messenger แอปอะไรก็ตามที่เราใช้อยู่นะครับ ทีนี้พอเราเชื่อมต่อเสร็จแล้วเนี่ย การโทรเนี่ยนะครับ เราก็สามารถกดโทรเข้าโทรออกได้นะครับ โดยที่นะเดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดู ทีนี้เขาก็จะไป ให้เลือกให้ดังที่นาฬิกาหรืออะไรอย่างนี้ได้นะนี่ก็จะมีเพิ่มลดเสียงด้วย นะครับนี่พักหน้าจอไปนะ โอเค กดโทรใหม่กดโทรใหม่ เนี่ย ให้ดังที่มือถือให้ดังที่นาฬิกากดสลับตรงนี้ได้เลย โอเคประมาณนี้นะครับการโทรเนี่ยแล้วสมมติถ้ามีคนโทรเข้าล่ะนะครับถ้ามีคนโทรเข้าเดี๋ยวผมขออนุญาตสาธิตการโทรนิดนึงนะครับสมมุติถ้ามีคนโทรเข้านะครับเขาก็จะขึ้นมาแบบนี้นะครับเราสามารถกดรับสายได้นะครับ แล้วก็เลือกให้ดังที่เจ้าตัวนาฬิกาหรือว่าดังที่มือถือได้เหมือนกันนะครับแบบนี้สลับได้ง่ายๆเลย นะครับอันนี้คือผมโทรหาตัวเองนะมันก็เลยเป็นเสียงก้องๆแบบนี้นะครับก็คืออยากสาธิตให้เพื่อนๆดูว่ามันทำได้จุดเด่นของเขาอีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือเขาจะมีเข็มทิศนะครับเข็มทิศให้นะครับอันนี้เดี๋ยวผมกดเข้าไปให้ดูนะเขาก็จะมีเข็มทิศบอกทิศนะครับเราต้องเฉียงๆดูนะ เดี๋ยวผมจะหันไปเขาบอกว่าทิศตะวันออกตอนนี้เขาก็จะหมุนหมุนหมุนจะมีเอฟเฟกต์แบบนี้นะครับ นี่ทิศเหนืออยู่ด้านนี้อะไรเงี้ย เพื่อนอาจจะไม่เห็นนะมันก็จะหมุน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 ไป ต้องเอียงให้ได้นะครับ แต่ถ้าเราตั้งแบบเนี้ย <laughs> มันหาไม่ได้นะครับมันหาทิศไม่ได้ต้องเอียงแบบนี้ มีเข็มทิศให้นะมีโหมดออกกำลังกายอันนี้โหมดออกกำลังกายเนี่ยเยอะมากเลยนะมีเดินวิ่งปั่นจักรยานแน่ละเดินในลู่วิ่งลู่อะไรอย่างเงี้ยนะครับโยคะบาสเกตบอลฟุตบอลแบดมินตันแอโรบิกพายเรือเจ็ตสกีอะไรต่างๆเนี่ยมันเยอะมากๆเลยนะครับ มีหลายแบบมากๆเต็มไปหมดเลยนะครับเนี่ยโหมด ผมพูดไม่หมดนะครับ <laughs> มันเยอะมากๆแล้วถ้าใครซื้อไปแล้วเนี่ยลองไปเล่นดูนะมันเยอะจริงๆ โอ้โห อลังการมากเยอะมากเดี๋ยวกดให้ดูสักโหมดหนึ่งนะครับถ้าเดินเดิน3 2 1ปึ๊บเขาก็จะมี step บอกนะครับกิโลเมตรหรือระยะทางนั่นเองกิโลแคลอรี่การเต้นของหัวใจนะอัตราความเร็วอะไรต่างๆมีบอกนะครับ เดี๋ยวผมจะขอกดออกไปมีปฏิทินมาให้ มีปฏิทินมาให้ นะครับปฏิทิน แล้วก็ ตัวนี้มีเวลาพักหน้าจอนะครับพักหน้าจอ ก็เรียกว่า อันนี้ พลิกข้อมือติดอัตโนมัติ ค้นหามือถือ เราค้นหามือถือได้ แต่เราต้องเชื่อมต่ออยู่นะ มือถือมันก็จะสั่นนะครับ ทีนี้ผมปิดเสียงไว้ เดี๋ยวใหม่ ค้นหามือถือเขาก็จะดังแบบนี้นะครับ เราก็กดออกไปนะครับ มีนาฬิกาจับเวลานะครับ เราตั้งได้1มิล3มิล แล้วก็มา edit ได้ว่าเราจะเอาเท่าไหร่นะครับ มีแอป แอปเนี่ยไม่ใช่ App Store นะครับ มันเป็นไอคอนเหมือน App Store แต่ก็จะมีพวกเกมนะครับ มีพวกเกมต่างๆนะครับ เนี่ย เหมือนเคาะอะไรตั้งสมาธินะอันเนี้ยผมก็ใช้ไม่เป็น เกมเครื่องบินนะครับ เครื่องบินนี่ก็ไว้หลบหลีก มีเกมเอาไว้หลบหลีกนั่นนี่นู่น อันนี้เราก็ ไม่ได้ยิงนะ มันกดแล้วมันไม่ยิงนะครับ เนี่ย อาจจะมียิงแหละ แต่ผมเล่นไม่เป็นหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะ ผมไม่ได้เล่นแบบจริงจังเท่าไหร่นะครับ อ่ะ ขออนุญาตออกไปนะครับ หนูแฮมสเตอร์ อะไรอย่างเงี้ยนะครับ เอาไว้แก้เหงาเพลินๆได้นะ เวลาเล่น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 ไปนะครับ 2048 นี่ก็น่าจะเป็นเกมจับคู่นะ ผมไม่แน่ใจ เนี่ยเล่นไม่ค่อยเป็นนะครับ เอาไว้ก่อนนะครับ ลูกปัด เอาไว้เลื่อน เขาก็จะสั่นๆ เอาไว้เลื่อนลูกปัด นาฬิกาก็จะสั่นๆนะครับ มีอะไรอีกล่ะ หนังสืออิเล็กทรอนิกส์ หนังสืออิเล็กทรอนิกส์เนี่ย น่าจะต้อง sync ขึ้นจากแอปนะครับ สมมติเราโหลดอีบุ๊กมาอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เรา sync ขึ้นไปนะครับ อะไรอย่างเงี้ย แต่ผมยังไม่ได้ลองนะ เดี๋ยววันนี้ผมขอไปลองก่อนนะครับ เพราะผมยังไม่มีอีบุ๊กนะครับ บันทึกเสียง บันทึกเสียงเนี่ยผมได้ test แล้วนะครับ test บันทึกเสียงบันทึกได้จริง แล้วก็ sync เข้าไปที่ตัวแอปได้นะครับ
ทดสอบอัดเสียง
อันนี้ก็คือ
1 2 3 4 ทดสอบอัดเสียง นี่คือเสียงการทดสอบอัดเสียง 1 2 3 4
อันนี้ก็คือเสียงที่ผมมาได้ทำการบันทึกแล้วก็ทดสอบไว้นะครับ แล้วก็เขาจะมีจุดเด่นอีกอย่างหนึ่งก็คือมีวัดอุณหภูมิด้วยนะครับ เนี่ยวัดอุณหภูมินะ เราต้องใส่วัดนะครับ ซึ่งเซ็นเซอร์ข้างหลังเนี่ย เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดู มันจะมีเซ็นเซอร์วัดอุณหภูมินะครับเพื่อนๆ นี่ เป็นตุ่มๆแบบนี้นะครับ เขาก็จะเอาเซ็นเซอร์ตรงเนี้ยนะครับ เป็นอลูมิเนียมเนี่ยนะครับ วัดอุณหภูมิร่างกายเรานะครับ แต่ทั้งนี้เราต้องใส่วัดนะ แต่ถ้าเราไม่ใส่วัดเนี่ย มันจะวัดไม่ได้นะครับเนี่ย กดวัดชึบ เนี่ยเขาก็จะวัดเนี่ย ตอนนี้ผมเอานิ้วชี้ไปแปะอยู่ อุณหภูมิมันก็จะไม่ค่อยแม่นเท่าไหร่ 37.2 นะครับ อุณหภูมิผิวหนัง 36.5 อะไรเงี้ย นะครับ ประมาณนี้ มีวัดการเต้นของหัวใจนะครับ เขาบอกว่าโปรดสวมใส่ อันนี้เขารู้นะ เราไม่ได้สวมใส่ อันนี้ดีมากๆเลย วัดอุณหภูมิ อันนี้ฝึกหายใจนะครับ เนี่ย ฝึกหายใจก็ดีนะ แต่ว่า ไม่ค่อยได้ใช้นะครับ พวก Instagram Facebook อะไรเงี้ยมันเล่นที่มือถือไม่ได้นะครับ แต่ว่ามันจะเป็นการแจ้งเตือนพวกข้อความอะไรต่างๆมากกว่านะครับเนี่ย มันเล่นในมือถือไม่ได้ มันไม่มีนะครับ กดเข้าไปมันก็ไม่มีอะไรนะครับ มันก็จะอยู่ในข้อความที่เป็นแจ้งเตือนหมดแล้วนะครับ ควบคุมกล้องนะครับ สมมุติถ้าเรา เปิดเขาเรียกว่าเปิดแอปอยู่ กดเข้าไปเจอแล้วนะครับ เขาก็จะควบคุมกล้องแบบนี้นะครับกดถ่ายได้ อะไรได้ประมาณนั้น อันนี้ก็คือ Data การออกกำลังกาย สเต็ปอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งเมื่อวานเนี่ยผมใส่เดินอยู่ประมาณนึงนะ ก็จะมีสเต็ปขึ้นมานะครับ ตัวนี้ Siri นี่ก็คือผู้ช่วยนะครับ ผู้ช่วยอัตโนมัติก็คือไอ้ Siri ที่อยู่ในมือถือเรานั่นแหละนะครับ
โอเค ฉันเจอข้อมูลนี้ในเว็บไซต์เกี่ยวกับแสงก็คืออะไร
<laughs>
ซีรีส์ที่อยู่ในมือถือมาดูกัน
โอเค ประมาณนี้นะครับ ก็เป็นคำสั่งเสียง เอาไว้สั่ง Siri ได้ มีออกซิเจนในเลือดนะครับ อันนี้มีวัดออกซิเจนในเลือด ผมไม่ได้ใส่เขาก็จะยังไม่ได้วัดตัวนี้ไม่มีวัดความดันนะ จุดสังเกตนะครับ ไม่มีวัดความดัน ก็ไม่เป็นไรนะครับ มันก็อยู่ที่ว่าใครจะใช้หรือไม่ใช้ก็เลือกลองดูนะครับ ทีนี้ปุ่มต่างๆเนี่ยใช้งานได้จริง ปุ่มด้านข้างเนี่ยสีส้มๆนะครับ กดแล้วมีฟังก์ชันใช้งานได้จริงนะ เราตั้งค่าให้เป็นปุ่มอะไรก็ได้นะครับ เนี่ยเขาจะบอกให้นะครับว่า เรา จะทำเป็นปุ่มอะไรห้ามรบกวนควบคุมอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็กดเม็ดมะยมหมุนได้จริง เมนูอะไรต่างๆเนี่ยใช้หมุนได้จริงนะครับ เดี๋ยวผมจะควบคุมเพลงเนี่ยให้เพื่อนๆได้ดูนะครับว่าเขาควบคุมเพลงได้ยังไงนะครับ ฟังก์ชันเนี้ย ดีมากๆเลยนะครับ สมมุติผมเปิดเพลงนะ เดี๋ยวผมหาเพลงที่มันแบบว่าไม่ติดลิขสิทธิ์แล้วกันนะครับ
If I told you, would you walk in? Would you let me do it first? Do it all in the name of love. Would you let me lead you even when you're blind? In the darkness, in the middle of the night, in the
เรามาเลือกที่มือถือนะครับ แล้วก็
do it all in the name of love. In the name of love.
ถ้าสมมุติเราเปิดไอ้ตัว Watch Call อยู่หรือว่าการเชื่อมต่อ Call อยู่เนี่ย เสียงเขาจะมาดังที่นาฬิกานะครับ เพื่อนๆอาจจะชอบนะอันเนี้ย ทั้งนี้เวลาควบคุมเพลงนะครับ เรามาเลือกตรงนี้นะครับว่าจะเป็นส่วนไหนนะ จะเป็นหูฟังบลูทูธ จะเป็นมือถือ จะเป็นอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่ทีเนี้ยถ้าเราเปิดบลูทูธที่เป็น Bluetooth Calling ไว้เนี่ย เขาก็จะมาดังที่ตัวนาฬิกานะครับ เราต้องมาปิด Bluetooth Calling ตรงนี้ก่อนนะครับ เพื่อให้ไปควบคุมที่ เจ้าตัวมือถือได้นะครับ แบบว่าสมมุติเราใส่เนี่ยตรงนี้นะครับ ถ้าปิดไปเขาก็จะควบคุมที่ตัวมือถือได้เลยนะครับ ทีเนี้ยข้อดีก็คือสมมุติเราใส่แล้วเราอยากเปลี่ยนเพลงที่เราเปิดมือถือทิ้งไว้ เราอยากเปลี่ยนเพลงที่นาฬิกาเราเนี่ยเราก็สามารถควบคุมมือถือเราได้ครับ อันนี้ก็คือดีมากๆนะครับ ประโยชน์มีประมาณนี้นะครับ ทีนี้ อีกฟังก์ชันหนึ่งก็คือฟังก์ชันที่ผม ได้ดูนะ แต่ว่าผมไม่รู้ว่าใช้งานยังไงนะครับ วัดรอบเดือนนะครับ วัดรอบเดือนเนี่ยเขาบอกว่าผมยังไม่ได้กำหนดค่านะ มันกำหนดยังไงนะ ผมไม่แน่ใจนะ เพราะว่า ผมพยายามไปหาที่กำหนดในแอปก็ยังไม่เจอนะครับ เดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยวขอติดไว้ก่อนนะครับ ว่ามันใช้งานได้จริงหรือไม่นะครับ อันนี้เอาไว้เดี๋ยวผมลอง test แล้วผมจะมาเล่าให้ฟังอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้ก็จะประมาณ preview ประมาณนี้ครับ จะขอสรุปอย่างนี้แล้วกันนะครับ เจ้าตัว Hello Watch Ultra 2 ตัวนี้จุดเด่นของเขาก็คือวัสดุนะครับ วัสดุหนึ่งเลยคือพรีเมียมมากๆนะครับพรีเมียมขึ้นไปอีกนะครับ เพื่อนๆดูพื้นผิวอะไรต่างๆนะครับ ปุ่มเปิมเม็ดมะยมอะไรเนี่ยสวยขึ้นไปอีกนะครับ ด้านหลังนะครับก็สวยนะครับ มีเซ็นเซอร์มีวัดอุณหภูมินะครับ ตัวนี้ก็จะมีตอนนี้ก็จะมีทุกรุ่นนะครับ ตัวน็อตเนี่ยเป็นน็อตจริงนะครับ เป็นน็อตจริง มีที่ล็อกสายนะครับ แล้วก็หน้าปัดเนี่ยน่าใช้นะ ผมว่าจอเนี่ยสวยมากๆเลยนะครับ หน้าปัดจออะไรอย่างเงี้ยน่าใช้มากเลยนะครับเนี่ยผมหมุนให้เพื่อนๆได้ดู คือในกล้องเนี่ยอาจจะแสดงสีได้ไม่เหมือนสีจริงเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าหน้าปัดเนี่ยสวยมากๆเลยนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเวลาควบคุมเพลงเนี่ยผมชอบเพราะว่ามันสามารถควบคุมเพลงให้ไปดังที่มือถือได้ ไม่จำเป็นต้องมาดังที่นาฬิกาก็ได้ อันนี้ก็จะเป็นจุดเด่นอีกอย่างหนึ่งนะครับ แล้วก็มี Siri ก็คือควบคุม Siri ก็คือ เขาเรียกว่า Assistant ได้ แบบนั้นประมาณนั้นนะครับ ทั้งนี้นะหากใครสนใจนะครับ เจ้าตัว Hello Watch 2 นะครับ ตัวนาฬิกาที่เป็นผมคิดว่าตัวพรีเมียมสุดในตอนนี้แล้วแหละนะครับ ในที่เป็น Apple Watch Ultra Clone เนี่ยนะครับ ก็คือน่าจะเป็นตัวนี้นะครับ ซึ่งเป็น ตัวใหม่นะครับ แล้วก็ดีไซน์เนี่ยสวยมากๆ แล้วก็น้ำหนักอะไรเนี่ยดีมากๆเลยนะครับ การใช้งานอะไรต่างๆเนี่ยน่าใช้มากๆนะครับ ถึงแม้ว่าแบตเตอรี่เนี่ยจะเท่าๆกันหมดนะครับ ตอนรุ่นที่เป็น Ultra เพราะว่าจอเขาใหญ่นะประมาณ 2 วันอะไรเงี้ย แต่ถ้าเปิด screen saver ไว้เนี่ยวันเดียวก็หมดแล้วนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเรื่องปกตินะ เราก็ต้องทำใจแล้วก็แลกมาด้วยนะครับ เพราะว่าจอเขาสวยจริงๆ ภาพที่เราอัพขึ้นไปหรือว่าภาพในตัวมือถือที่เราส่งขึ้นไปเนี่ยมันสวยมากๆเลยนะครับ หากเพื่อนๆสนใจนะครับ เจ้า Hello Watch Ultra 2 ตัวนี้นะครับ สามารถสั่งซื้อได้แล้ววันนี้นะครับ ที่ KinKaew9shop นะครับ บอกทางแอดมินนะครับ แอดมินเขาก็จะมีของแถมให้นะครับ ตอนนี้พิเศษที่ใครสั่งซื้อตอนนี้นะครับ ก็ถ้าใครสั่งซื้อนะครับในช่วงนี้นะ ในช่วง ในช่วงนี้นะครับช่วงโปรโมชั่นนี้นะครับก็จะมีสายแถมให้2เส้นนะครับมีเคสมีฟิล์มกันรอยให้ด้วยนะครับทั้งนี้เพื่อนๆก็สามารถเข้าไปถามแอดมินหรือไปเลือกได้นะครับทั้งนี้เรามีจำหน่ายทั้ง Shopee นะครับ Shopee Line แอดนะครับแล้วก็แฟนเพจด้วยนะครับหากใครสนใจรุ่นนี้ก็ฝากไว้หน่อยแล้วกันครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับเดี๋ยวผมจะนำมารีวิวให้เพื่อนๆได้ฟังอีกเพราะว่าการใช้งานผมของตัวรุ่นเนี้ยผมใช้งานน้อยนะผมบอกตรงๆว่าผมใช้งานน้อยนะก็อยากมารีวิวให้เพื่อนได้ฟังก่อนนะครับเดี๋ยวจะมาทดสอบรีวิวอะไรที่เป็นจุดเด่นมาเล่าให้ฟังอีกครั้งหนึ่งนะครับเพราะตอนเนี้ยนาฬิกาออกมาเยอะมากแล้วผมทำรีวิวแทบไม่ทันเลยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ